เย
เย้
้
วันนี้นะคะมีคนหายไป
ใช
ค่ะ
่
พี่แก้มนะคะไปทำธุระเนาะไปลงใต้
<laughs> วันนี้พี่แก้มติดธุระนิดหน่อย
เอา เนาะไปใต้จริง ไปใต้จริงอืมแต่ว่าวันนี้นะคะนัดกับหนูนาก็ยังมาทำหน้าที่
อืม
React กันเหมือนเดิมเพราะเราอยากดูมาก
ใช่
วันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ Our Skyy เหมือนเดิม ที่เราจะมา React Behind the Scene นะคะ ชื่อเรื่องว่าอะไรคะหนูนา
แล้วแต่ดาว
ใช่ วันนี้เราจะมา React Behind the Scene อี พี หนึ่ง สอง ต่อกันไปเลยแต่ว่าก่อนไปนะคะทุกคนต้องฝากอะไรหน่อยหนูนะ
ใช่ โอเคค่ะ
กดไลค์หน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
ใช่วิทำหน้าที่ดีกว่าพี่แก้มอีกอะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนคนแล้ว เดี๋ยวครั้งหน้าเปลี่ยนแล้ว แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะคะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราเนาะ
นะ
โอเค เราไปดูกันเลยไหมอยากดูละ
โอเคค่ะ
ไปเลยจ้า
ค่าคลื่นมือเบามากเลยอ่ะ
คนเรียนหมอนี่
อืม
ต้องดูอบอุ่นทุกคนเลยเหรอ
ตอนแรกพี่หนูจะพี่กดผิดนึกว่าเข้าซีรีส์แล้วแล้วเนี่ย
อ๋อ
มาได้
สามสองหนึ่งขึ้นไป go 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 เอ้ย
น่ารัก
คู่นี้เขาหวานทั้งในจอและนอกจอนะตลอดเลยเนาะ
จริงๆ แอบเห็นอยู่
เนาะ
นี่ตรงนี้นะที่รองพื้นสีสว่างใช่ไหมหน้ามึงอะมีจุดตรงนี้ที่สว่างหนึ่ง
จมูกสองหน้าผากตรงนี้สามแล้วก็ฝั่งแล้วก็แล้วก็ต้องต้องคางที่มันต้องสว่าง
เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับผม เออคุณอะร้อนไหม <laughs> เห็นเห็นอยู่กลางแดดมานานนะ วันนี้แดดดีนะ แดดดีดีเกินนะ
อุ้ย น่ารักอ่ะ
เจอก็มาก็พูดคำนี้อีกแล้ว พูดไปร้อนยังเลย คือความจริง
ร้อนร้อนร้อนจังเลย
เชื่อแล้วว่าร้อนจริง
ชอบ มีอะไรจะบอก ผมร้อนครับ พี่หนูว่าพี่รอฟังคำว่าผมรักนะครับ สตางค์บอกอะว่ามีอะไรจะบอก อุ้ย
อืม จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เร็วมาก
Oh my god
ยังยิ้มไม่จุใจเลย
จริง
เห็นเขาบอกว่า วันนี้จะมีดาวตกด้วยอ่ะ คลื่นคิดว่าเราจะโชคดีได้เห็นไหม
ไม่น่าจะได้เห็นนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าคลื่นเนี่ยใช้ความโชคดีทั้งหมด แลกกับดาวเหนือดวงนี้เว้ย
อันนี้ขึ้นหรือจุง
ทั้งเรื่องแล้วเนี่ยจูบทั้งเรื่อง
เลย
แล้วทำไม ถ้าผมมีแฟนนะบอกเลยผมจูบต่อหน้าทุกคน จริง ต่อหน้ากล้องด้วยอันนี้
อืม
ฮัลโหล
วินนี่
เรนนี่
เดี๋ยวเราจะพาดูเบื้องหลังนะครับว่าเป็นยังไง พี่พี่ผมรับผมรับหน้าที่ใหม่เป็นเป็นเป็นเบื้องหลัง นี่ครับ เดี๋ยวผมเป็นเบื้องหลังคนใหม่ให้นะ ไม่ไม่เป็นนักแสดงแล้วเป็นเบื้องหลังคนใหม่แล้วพี่ จ้างได้ครับจ้างได้ รับงานครับ
โอ้โห
พักผ่อน
เก่งมาก เก่งมาก
เขาจับผมแผลผมเป็นรอยเลยเห็นไหมนี่
ดูดูเล็บคุณก่อน
นี่เออเจ็บเลยอ่ะโอ้โหนี่เห็นไหมเป็นรอยเลย เศร้าอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอยากเห็นรูปนี้อ่ะ ใน Twitter ยังไม่
เอา
สวัสดีครับเราเป็นแมวที่ฆ่าวิชา
เคยเห็นเลยอ่ะ อยากได้ปล่อย
เราจะจะเราจะได้มีโอกาสได้ดูไหมอ่ะ
เลย
อ่า
ไหนขอดูฝีมือดาวเหนือหน่อย
นี่เป็นไงวาดมาชั่วโมงหนึ่ง พี่แป้งบอกชั่วโมงหนึ่งได้แค่นี้เหรอ
ไปอ่ะเข้าแล้วเร็ว
ทำไมถึงรีบอยากเข้า
อยากทำการแสดงแล้ว ตื่นเต้นนะครับผมเป็นซีนสุดท้ายแล้วนะฮะเป็นซีนจบทำให้ผู้กำกับภูมิใจ
จดบทมากจดบทมาก
ซีนแรกมีอยู่สองประโยคคลื่น คลื่นทำอะไรเนี่ย แล้วเราก็งงจริงว่า
ทำอะไรเนี่ยแล้วต่อไปคือเป็นซีนอะไรเนี่ยคือซีนต่อจากนี้เลยเปล่า
เร็วจังเลยอ่ะ
เร็วมาก
เนาะทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะรู้สึกว่าแบบเร็วแบบเร็วมากอะทุกคนเบื้องหลังส่วนใหญ่จะเป็นแบบคือด้วยความที่
จริง
Our Skyy มันจะมาแบบสั้นๆเนาะเออหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยได้ดูแบบนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเบื้องหน้าเขาหวานอยู่แล้วเบื้องหลังก็
น้อยน้อ ยน้อย นิดนิดหน่อย จริง
อย่างที่เรารู้กัน เขาก็หวานเหมือนเดิม
หวานสุดๆคู่นี้
คู่เนี้ยเออ
คู่นี้จริง
JoongDunk นี่คือสุดจริงนะแบบสุดมากอะไม่รู้ว่าไหนชีวิตจริงอันไหนซีรีส์อะงงไปหมดแล้วอะโอ้
ๆอืม
คู่นี้หนูนาได้ดูบ้างเปล่าตามบ้างปะ
ตามตามบ้างค่ะ
เหมือนเหมือนเราสองคนน่าจะประมาณเดียวกันไหมคือตามห่างๆแต่เห็นตลอด
ใช่แต่ว่าเห็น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 ในโซเชียลเห็นใน Twitter บ่อยๆ
ตลอยเออตลอยไว้ตลอยเลยอะตลอดนะทุกคน
ตลอย <laughs> ตลอย
ทุกคนมันเช้าอยู่อะ
ยังเบอร์เบอร์แต่ว่า
ใช่ยังเบอร์เบอร์แล้วมาถึงสั้นมากเลยอ่ะแต่ก็โอเคนะทุกคนได้มาดู react เหมือนได้มาแบบว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้เดี๋ยวน้องจะมีซีรีส์คู่กันด้วยนี่ใช่ไหม
อืม อ่าใช่ ใช่เพิ่งเปิดตัวไป
อะไรนะ วาระซ่อนเร้น
อื ม
ใช่เดี๋ยวเราก็น่าจะทำแบบว่าคลิป react แบบว่า
เทเลอร์
เออเนาะอะไรอย่างนี้แหละแต่ว่าก็ต้องรอกันหน่อยนะคะทุกคนอันนี้ก็มา react OurSkyy จุงดังให้ดูกันไปก่อนให้หายคิดถึงกันไปก่อนเนาะ
ใช่
ถ้าใครอยากให้ทำวาระซ่อนเร้นอะไรเงี้ยพิมพ์มาบอกด้วย
โอเค
เนาะคลิปนี้ค่ะหนูน่า อย่าลืมกดไลค์
โอเค คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายจ้า